ควัดเอาจนเบิดค่ะ จนเกลี้ยง เสียดาย เสียดายตำบักหุ่งแซ่บเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา คุณย่าคุณยายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่อุทัยสิพามาตำส้มตำหนวดปลาหมึกแซ่บๆค่ะ ไปค่ะ ไปตำนำแม่อุทัยเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด เพื่อปลาหมึกของเราจะได้ไม่คาวนะคะ หม้อเดือดแล้วก็เราใส่ปลาหมึกลงไปลวกเลยค่ะ ปลาหมึกนี่สดมากเลยนะคะ สดๆแล้วก็หนวดใหญ่ๆค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ แซ่บหลายเด้อ ปลาหมึกสดๆ เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง หนวดบักใหญ่เลยค่ะนี่ เป็นตาแซ่บอีหลีค่ะ มีแต่หนวดใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง แม่อุทัยก็เตรียมเครื่องที่จะตำส้มตำปลาหมึกแล้วเด้อค่ะ ปลาหมึกก็ลวกเสร็จแล้วค่ะ บักหุ่งก็ขูดแล้วแล้ว แม่อุทัยก็สิใส่กะปูนาดองนำค่ะ กลับบ้านไปเมื่อกี้นี่ไปเก็บกะปูนาค่ะ มาดอง ดองไว้ใส่ส้มตำเนาะค่ะนี่ แซ่บขนาดค่ะนี่ ปูนาดอง ดองใส่น้ำปลาค่ะ กับน้ำกระเทียมดองเนาะค่ะเนาะ มันจะบ่เค็ม มันจะแซ่บนัวค่ะ ไปตำกันเลยค่ะ กระเทียมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริก ใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่บักถั่วฝักยาว มะนาวลงไปค่ะ มะนาว เฮ็ดส้มๆจักหน้อยเนาะค่ะเนาะ แซ่บ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ผงนัวลงไปจักหน่อยค่ะ มักน้อยมักหลายก็ใส่โลดค่ะ ตามใจ ตามใจคนตำเลยค่ะ ผงนัวนี่ ใส่น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาแดกก็จักซ้อนครึ่งเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาค่ะ เติมน้ำปลาแดกจักหน้อยหนึ่งค่ะ ให้มันนัว เฮาปรุงได้รสแล้วก็เฮาก็เอาเส้นบักหุ่งลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ เส้นบักหุ่งลงไปเลย ใส่กะปูพร้อมค่ะ กะปูดอง กะปูดองเฮาก็แกะครึ่งค่ะ กะปูดองในอ่องมันนี่มันๆค่ะ แซ่บ มีแต่มันมาเลยค่ะเนี่ย มันปู ตำเลยค่ะพี่น้อง บัดนี้ ตำให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายก็เอาหนวดปลาหมึกลงไปเลยค่ะ หนวดปลาหมึกลงไปยั่วเลยเนาะค่ะเนาะ ปลาหมึกแซ่บขนาดค่ะ พลอยๆ บ่เหนียวเลยค่ะปลาหมึก แล้วก็คนๆมันค่ะ เฮาบ่ต้องตำเนาะค่ะ มันสิเละ คนเอา เฮาตำแล้วแล้ว แล้วแล้วก็ตักเลยค่ะ ตักเลย พร้อมเสิร์ฟนะคะ โอ้ สวดจานเลยพี่น้องเอ้ย สวดจานเลย บักคักเลยบัดนี้ นี่ค่ะ แล้วล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย มา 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 มากินกับครัวแม่อุทัยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แซ่บคักค่ะ ตำแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครัวแม่อุทัยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่อุทัยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย